สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ จะเป็นผลงานละ
ไทม์ไลน์ผลงานเนาะ
อา
ปี สองพันสิบหก นะคะ จะเป็นกลุ่มย่อยกลุ่มแรกของ เอ ซี ที ยู เนาะ ก็จะเป็นเดบิวต์ เดบิวต์ด้วยเพลง The Seven Sense นะคะ
ใช่
ประกอบไปด้วยสมาชิก ห้า คน มีแทยง โดยอง เตน และมาร์คนะคะ
โอ้
คนไทยเรียกกลุ่ม ห้า คนนี้ว่าส้มเจ็ด
สามเจ็ด
<laughs>
<laughs> ส้มเจ็ด <chuckles> เออ ดีนะไม่ ดีนะไม่ส้มจี๊ด <chuckles> เธอ
อ๋อ สัมผัสที่เจ็ดอ๋อ
ใช่สามเจ็ด เออ
<laughs> ส้ม
<chuckles> โอ้ น้องเตนก็คือมาตั้งแต่แรกเลยอะ
<chuckles> เออ คนไทยเนาะน้องคนไทย
โหดจัดนะแล้วก็แทยงนี่ก็รู้สึกได้ยินชื่อบ่อยนะ
ใช่เขาได้ยินชื่อแทยงแจยอนน่ะรู้จัก
แจฮยอเออ
โดยองรู้จัก
โอ้โฮ ห้า คนนี้ได้ ได้ยินชื่อบ่อยอยู่นะสำหรับเขา
ส่วนมาร์คเนี่ยคือ leader นะ ที่เราจำได้เมื่อกี้นี่
ใช่ เออ
ใช่
โอ้โฮ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูทั้ง เอ็ม วี Performance Video แล้วก็ Stage นะคะ
เนาะ
ความหมายเพลงด้วยอืม
ใช่ ไปดู เอ็ม วี ก่อน
ส้มเจ็ด
<chuckles>
สร้างตำนานอีกแล้วฉัน
เออ ส้มเจ็ดคืออะไรครับ
ตาฉันหลุแบบมันมัวเนอะสูอ๋อ สามเจ็ดก็คือสัมผัสที่เจ็ด
มาห้า
อ่าอู
คนแรกที่เราได้เห็น
้เธอจำหน้าได้ไหมเธอถามก่อน ฉันน่าจะจำได้สองสามคน
เมาหายดิ เออ
โอ้ intro นี่เพลงตอน intro เลยจำได้ฉากแดงๆเนี่ย ตอนอยู่ในปะอยู่ในคนนี้คือใคร
ใช่
แทยงเหรอ เคยได้ยินชื่อบ่อยแต่ว่าจำหน้าไม่ได้
อืม
นี่เจยอน
เหรอ?
ฉันรู้จักเขาเขามีรักยิ้ม โดยองปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่เตน
นี่ไงพี่เตน
น้องเตน
เออ
อุ๊ยตะโกนเขาเท่
เออ
ใช่ใช่ไหม ถูกใช่ไหมเราเราทักถูกใช่ไหม
ใช่เปล่า? ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะ
ใช่ค่ะ เราเราอาจจะทักผิดทักถูกนะคะ
เออ
ทักไปก่อน ถ้าถูกก็เก่ง คนนี้มาร์ค ฉันว่า
อ๋อ
มีความจิ้มลิ้มสมัยก่อน แต่ว่าทุกวันนี้เป็นกร้าวใจ นี่เจยอนท่านจำเจยอนได้ โครงหน้าเขายังเหมือนเดิม อู้เสียงมาร์ค เอ้ยไม่ใช่เสียงมาร์คแห่งเจยอน นี่โดยอง อุ้ยแต่ก่อนเขาทำผมทอง
เหรอ
คนนี้น่าจะมาร์ค คนเมื่อกี้ เนี่ย คนเนี้ยน่าจะมาร์ค ผมหน้าม้า โอ้ เสียงแรปเท่จัง
โอ้โห
คนนี้คือใครอ่ะ
เออเสียงหลบอย่าง
แทยงเหรอ เมื่อกี้เราทักไปแล้วสาม สี่มาร์ค ก็ต้องเหลือแค่แทยงแล้วแหละ
ถือว่า
คนนี้เขาทักว่ามาร์ค
ไม่ถือว่าโดยองอีกคนหนึ่งนะ
ใช่ อันนี้ main rap
ไม่รู้ฉันยังจำไม่ได้จำได้แต่น้องเตน
เนี่ยมาร์คปะ มาร์ค main rap เหรอ ฉันคิดว่าใช่นะ แต่เขาหน้าหน้าตาจิ้มลิ้มมากเลยตอนเด็กอะ
เออ
ฉันเห็นเขาตอนโตไงรูปเมื่อกี้ที่เราอ่านน่ะ
เหรอ
ฉันจำหน้าเขาตอนโตไง อุ้ยหน้าจิ้มลิ้มมาก แต่เท่ เนี่ยพี่เตนน่ะ
ใช่
พี่เตนดันเท่ก่อนทุกวันนี้น่ารักเฉย
<chuckles>
ทรงผมด้วยเนาะ ก็เลยทำให้ดูเท่สแวก
ใช่
เนี่ยคนนี้ใคร
พี่เตนเออ
ก็พี่เตนเออ
<chuckles>
ไม่ใช่ฉันจะ เนี่ยคนนี้น่าจะแทยงเนาะ เรายังไม่ได้ทักคนเดียวเนี่ย
ไม่แน่ใจอ่ะ
พี่แทยงที่เราเคยได้ยินชื่อบ่อยๆ
ใช่
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงในความหมายอีกทีหนึ่งนะทุกคน อันนี้เราขอโฟกัสที่ลุคที่อะไรก่อน ที่ท่าเต้นอะไรเงี้ย เนี่ยโดยองฉันจำสีผมได้ คนนี้โทนเสียงเท่เนาะ เนี่ย
เออเชด
ใช่ใส่หมวกน่าจะพี่มาร์ค ข้างหลังพี่เตน ฝั่งขวาโดยอง ฝั่งซ้ายแจยอน ฉันสรุปฉันฉันเรียกผิดหมดเนาะ ตลกมากเลยนะ <laughs> เต้นก็คือแบบอะไรของพี่บิว <laughs> โอ้โห
<chuckles> ใช่ <chuckles> โอ
เป็นเพ้ลงแบบ slow slow แต่ว่ามีการแรปการอะไรแบบเท่เนาะ โทนเสียงที่เราที่เราได้ฟังครั้งแรกเรารู้สึกว่าโทนเสียงแต่ละคนมีความเท่มาก
ใช่ เออ ตอนนี้ก็จำได้แค่คนเดียวฉัน
เธอจำใครได้อะฉันถามก่อน
<chuckles> จำพี่เตนได้คนเดียว
อ๋อจำพี่เตนได้คนเดียวใช่ไหม
<chuckles> ใช่
อ่า ฉันอะไม่ไม่มั่นใจคือพี่แทยงกับพี่อะไรนะอีกคนพี่มาร์คเนาะที่เพราะว่าในคลิปเนี้ยเหมือนกับคนที่ฉันทักว่าพี่มาร์คอะที่แบบผมหน้าม้าอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ฉันว่าเขามีความเขาคล้ายพี่มาร์คที่เราอ่านเมื่อกี้คือแต่ว่าที่เราอ่านเมื่อกี้เป็นภาพอะเหมือนเขาเป็นแบบเหมือนตัวบึกบึกแบบโตเต็มที่แล้วอะแต่อันนี้คือเหมือนเขาเด็กมากเลยเราก็เลยอาจจะไม่มั่นใจว่าใช่ไหมแต่ว่ามันมีความแบบหน้าคล้ายๆพี่มาร์ค
อ่า เออเออเออ ใช่ อืม
ส่วนอีกคนนึงเราก็เลยหลังจากที่เราเรียกชื่อทุกคนแล้วมันเหลืออยู่แค่คนเดียวคือพี่แทยงต้องเป็นคนนั้นแล้วอะไรเงี้ยเราเลยไม่รู้ว่าเราจำสลับ
เออ คนกลางน่ะเหรอผมขาวๆผมบอลบอลน่ะเหรอ
ผมบลอนด์ไหมพี่แทยงที่หน้าเหมือนแบบที่แรปแบบเท่ๆอ่ะที่ฉันบอกว่าเสียงโทนเสียงเท่ๆที่อยู่ตรง center บ่อยๆอ่ะ
อืม
เอออ่าคนนั้นแหละส่วนพี่แจยอนอ่ะพี่แจฮยอนกับโดยองอ่ะฉันมั่นใจว่าฉันจำไม่ผิดเพราะว่าฉันค่อนข้างจำสองคนนี้ได้เพราะว่าปัจจุบันเขาหล่อแบบชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
ใช่อ่ะเดี๋ยวไปดูความหมายเพลงนะคะแล้วก็เราจะไปโฟกัสที่เสียงร้องอีกทีหนึ่งเสียงร้องเสียงแรปอะไรอย่างเงี้ยอืมเขาน่าจะมีชื่อขึ้นอยู่มั้งหรือเปล่าตอนร้องอ่ะ
ใช่
<chuckles> จะมีชื่อให้เราเป็นบุญเป็นบุญนะ
อา
ฉันได้โปรดทำบุญกับเต้นหน้าใหม่ <chuckles> เอาให้ดูภาพอีกรอบหนึ่งอยู่เนาะ
ใช่ ชอบ ชอบคนที่ทำเสียงหลบอะ เสียงเทพอยู่นะ
คนที่ทำเสียงหลบเหรอ
ตอนกลางๆ อะ
คนไหนอ่ะ
คนที่ใส่หมวก คนเนี่ย เนี่ย คนเนี้ยมั้ง
คนที่ฉันบอกว่าเสียงเท่นี่งั้นก็พี่แทยงดินี่พี่แทยง
เหรอ?
ใช่ที่ฉันบอกว่าเป็นพี่แทยงนะแต่ฉันไม่รู้ว่าคือพี่แทยงไหม <chuckles> นี่แหละคนเนี้ยที่ฉันบอกว่าเท่เสียงเท่นี่แจยอนน้องเต้นทำไมคนอื่นเราเรียกพี่เราเรียกน้องเต้นวะเนี่ยคนนี้น่าจะชื่อมาร์คมาร์คลีใช่ไหมชื่อเต็มเขาหน้าตาน่ารักมากเลยอ่ะแต่ก่อนเจยอนอู้เจยอนเป็นเมนร้องใช่ปะนี่โดยองโดยองนี่ก็น่าจะเมนร้องนี่พี่แทยงนี่พี่มาร์คคนนี้แรปเท่
เนี่ยเสียงต่อไปเสียงใคร
อยู่เซนเตอร์บ่อยใช่
นั่นไง พี่แทยงทั้งนั้นน่ะ
อืมพี่แทยงคนนี้น่าจะเป็นทุกอย่างมั้งถ้าจำไม่ผิดนะตอนที่อ่านน่ะน่าจะเป็นร้องเต้นแรปอะไรอย่างงี้ปะคนนี้เป็น
All Rounder
leader พี่มาร์คเป็นแรปอืมเป็นแรปเปอร์ด้วยอู้
เธอได้อ่านซับบ้างไหมเนี่ย
เออว่ะลืม
ก็ว่า
<chuckles> ให้เธอสรุปให้ฉันฟังแล้วกันแต่อ่านตอนนี้ก็ทัน <chuckles> Open your eye.
อุ๊ย พี่คนนี้เท่จัด
เธอน่าจะโดน <chuckles> เริ่มโดนพี่แทยงตก <laughs> ฉันจะยังไม่ปักจนกว่าฉันจะดูไปเรื่อยๆเพราะเยอะมาก
<chuckles>
<chuckles>
อืม
ขอดูสักระยะก่อน
อืม เชด
ก็มีจะมีหลายโทนเสียงเนาะคนเนี้ย
อืม
ตึงตึง
เชด ความฝันของคุณให้เป็นความฝันของผม ลืมตาขึ้นทีได้เจอความจริง
อืม
ว่ามันเป็นความจริงงี้เหรอ?
อืม
เช
สัมผัสที่เจ็ด
ด อา ได้คุณมาเป็นแฟนแล้วงี้เหรอ?
<chuckles>
อืม
นี่ลืมอ่านซับเลยช่วงแรก
เออ ฉันก็ว่า อ้าว เธอดูละเอียดขนาดนั้น ฉันก็ดูแต่ซับ <chuckles>
<laughs>
ขนาดฉันดูแต่ซับยังอ่านไม่ ไม่ค่อยทันเลยอะ
อ่าโอเคไม่เป็นไรหรอก
อา
ต่อไป performance video เนาะน่าจะเป็นแบบท่าเต้นเนาะเน้น
เอออันนี้เน้นแบบ เต้นแบบจัง ๆ จะ ๆ
ๆจะๆเลยเออเป็นเป็นแบบสีขาวอาจจะดูชัดขึ้นมาโว้
อืม
วท่าเพิ่งสังเกตคนนี้ท่ายากเลยอะใส่หมวกอะพี่แทยงอะ
เออ <chuckles> โอ้ เชด
พี่แทยงเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเนาะเป็นเมนเต้นเมนแรปเมนร้องเนี่ย
อืม พยายามดูท่าเต้นอะ
อู้ เต้นแรงอยู่นะพี่แทยงอะเดี๋ยวเขาต้องมองกว้างๆต้องดูทุกคนเจ๊มีเวฟมีเวฟ
เชด เลื้อยเหรอเลื้อย
เอ้ยแจยอนก็มีเสน่ห์นะเอ้ยโดยองโอ้สลับไปมาด้วยน้องเต้น
โอ้โฮ ถือว่าเก่งมากเลยนะ แบบเปิดแบบกลุ่มแรกเลยอะ
ใช่
โหดจัด
จริงปังอยู่นะเปิดมาคือห้าคนแบบอู้ถ้าเราได้ดูตอน
<chuckles>
real time ตอนนั้นเราก็จะแบบโอ้
ใช่ อุ๊ยคนไทยเออ
ฉันต้องติดตามใช่มีคนไทยด้วย
โอ้
แต่ฉันชอบลายเต้นพี่แทยงอยู่นะแอบเท่เบาๆพูดเสียงแจยอนก็ดีนะ
เชด อ้าว นี่แจยอนเหรอ?
ใช่เมื่อกี้แจยอนผมที่ดัดๆอะใส่เสื้อยีนอะอันนี้โดยอง
อา ใส่หมวกนั้นคือพี่มาร์ค
ใช่ใส่หมวกแก๊ปคือพี่มาร์ค ฉันพูดเหมือนฉันเป็นคนรู้จริงๆนะ <laughs> ก็ตอบเธอแบบมั่นใจเกินถ้าผิดต้องขออภัยนะคะ
<laughs> เชดเลื้อยแบบมือปุ๊บอย่างงี้วะ
เออ
เดี๋ยวดูเขาจะมีเลื้อย
อุ้ย
แบบ
ฉันฉันเห็นขาพี่มาร์คเมื่อกี้ฉันรู้เลยเขารู้สึกว่าแกจะเต้นแข็งแรงมากเลย
เยอะอะ
ตอนจังหวะขากึกกึกอะพี่มาร์คอะ น่าจะเต้นเก่งด้วยอะ ก็คือเพิ่งอ่าน position ไปแต่ก็ลืมไปแล้วนะคะว่าเขาคือ main อะไรกัน <laughs> มาดูใหม่
<chuckles> ใช่
<laughs> เขาอาจจะเป็น main dance แหละ บางคนอาจจะบอกว่าก็เขาเป็น
เออ
main dance นะพี่เขาก็เต้นเก่งดีอะไรเงี้ย
เออ
จำไม่ได้ค่ะว่าเขาคือ main อะไร <laughs> เนี่ยแรปเก่งด้วยอ่ะมาร์กอ่ะ
โอ้ แรปเก่งอืม
เขาหน้าตาน่ารักอ่ะฉันว่าแต่ก่อนนะน่ารักมากเลย เป็นแบบหนุ่มตี๋อ่ะ แต่พี่เตนก็คือมาเท่อ่ะเธอแบบเดมาคือเท่เลยอ่ะใช่ดูดิผมสั้นอ่ะเปิดข้างแล้วมีแบบ
เออ ใช่ คนคูล
มีพี่แทยง
เชดเชด
อะไรเชดใคร
พี่เตน
หรือว่าเชดท่า เอ้ยมีเรือเยอะนะ
เออ ใช่เขามีเรือยเยอะเออ
มีความเซ็กซี่เบาๆนะเพลงอ่ะ <laughs>
เออทางนี้ก็เท่อยู่
แบบ
อืม
แล้วก็เลื้อย อ๋อเพลงย่อย อ๋อ
อ่า
เก็บทุกบีทจะหมดบีทแล้วก็ยังมีท่าเต้น
เออ
เออเดินไป โอเค ต่อไปเป็นอะไรคะ สเตจ
สเตจเลยว่ะของแท้ว่ะ
ว้า อันนี้ใครอ่ะ
พี่เต้นเหรอ
พี่เตนเหรอเมื่อกี้ทำไมเท่จังเลยใส่แบบใส่หมวกอ่ะ
หรือพี่มาร์ค โอ้โหเต้นกึกอยู่นะ
โอ้ชอบตอนเปิดเนี่ยแหละเออ
เต้นกึก
N C T U
วู้ เช
โว้
ดอันนี้คือทรงผมเขาจริงๆว่ะ
โห
โอ้
โดยองเอ็นดู
เออ
แจฮยอนนี่ไงเขาจะมีรักยิ้ม
อา
จำเขาได้จากรักยิ้ม คนนี้
พี่ พี่เตนเออ
น้องเตนจริงๆด้วย
ใช่
เท่อะ
อ๋อ อุ๊ย คนหนึ่งเสียงดีอยู่เนาะ
คนไหน คนไหน
น้องโดยองเหรอ?
ใช่ คนนี้โดยอง เธอชอบเสียงน้องเหรอ
เออ น่าจะใช่ เออ มั้ง
เขาเป็นเมนร้อง คนนี้แจฮยอน เนี่ย คนนี้แจฮยอน นี่โดยอง เฮ้ท่า
เออ
ร้องสดนะนี่
เออ เสียงดีจัด
เต้นแรงอยู่นะ โอ้โห ท่าแบบสโลว์สโลว์
อ๋อ เสียงคนนี้
เอาเหรอ
เออ ท่อนนี้น่ะ เสียงโดยอง
โว้ โดยองจริงเหรอ
เออ
เสียงดีอะ ที่เธอถามตอนแรกว่าเสียงใคร
ใช่ตอนแรกนึกว่าเสียง
อ๋อ
เสียงพี่เท
นี่คนนี้พี่มาร์ค
โอ้โฮ หัวสั่นนะ เหมือนเป็นคนที่ ad lib ให้อะ ตลอดเลยอะ
อืม เมนร้องที่เต้นเก่ง <chuckles>
<laughs>
โอ้
เจ๊ดเออ
เฮ้ยจังหวะเมื่อกี้ตกได้อยู่นะ ตกได้อยู่นะ
เออ
ฉันคาดหวังแล้วนะ <chuckles> คาดหวังกับคิมโดยองแล้วนะ
เออ
ฉันจะโดนคนชื่อคิมโดยองตกอีกไหม <chuckles> เดี๋ยวพี่แจฮยอนอะสายตาแบบเวลาเต้นนะมีเสน่ห์มากเลย
เออ เออ อา
เล่นหน้าเก่งอะ Open Your Eye
Open Your Eyes
อ่าโอ้โห
เช ด อย่างตึงว่ะ
จบไปแล้วเพลงแรกที่เราได้ฟังนะคะ
เนาะ Seventh Sense นั่นเองกับ
ใช
ห้า ส่มาชิกที่แบบตึงทั้งนั้น
เออ ตื้อนะบทมาห้าคนตื้อนะ
เออตึง
เอ็นซี
อืม
ที ยู ปะอ่า เอ็น ซี ที ยู เนาะกลุ่มย่อยกลุ่ม่แรก
ใช
แต่คิดว่าน่าจะไม่ไม่เรียกผิดหรอกคิดว่านะ เพราะว่าพี่แทยงก็น่าจะคนผมขาวนั่นแหละที่เท่ๆที่โทนเสียงแบบเท่ๆแล้วก็ชอบได้แบบมาอยู่
เออ
center เพื่อแรปอะ
เออ ๆ ใชๆ
ส่ว่นมาร์คก็เป็น main rap ด้วยเนาะคิดว่าน่าจะใช่นะ
อืม น่าจะใช่
อ่า แล้วก็เต้นเก่งเหมือนกันเต้นเก่งหมดแหละ
อืม
โดยองอย่างเงี้ย เธอ สรุปเธอชอบน้องโด เสียงน้องโดยองเนาะ ที่เธอถาม
ใช่น่าจะเสียงน้องโดยองแหละมั้งเออๆๆเออ
ที่เธอถามตอนนั้นว่าเสียงใครอะไรอย่างเงี้ยเออ
ๆ ๆ ๆอาจจะใช่ ตอน ตอนที่พี่ ถ้า ถ้าถูกนะ พี่แทยงอยู่ตรงกลาง
อืม
แล้วมีเสียงออกมานิดหนึ่งอะ นั่นแหละที่เขาบอกนะตั้งแต่ใน
อืม
เอ็ม วี แล้วว่า เฮ้ยเสียงใครเพราะจัง
อืม
น่าจะใช่แล้วแหละ
อ๋อ โอเค
อา
อ่ะ